Enphase นี่เป็นผลิตภัณฑ์มาจากอเมริกา ราคาจะค่อนข้างสูงไปนิดนึงจากยี่ห้ออื่น แต่มั่นใจระบบความปลอดภัยของ Enphase นี่แน่นอนกว่า
ใช่ สวัสดีครับ บริษัท บี บี โซล่า คอร์ปอเรชั่น นะครับ เป็น dealer ประจำอยู่ที่ขอนแก่นของบริษัท Future Energy นะครับ ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ รายใหญ่รายหลักเลยครับของประเทศนะฮะ ที่นี่เป็นหอพักนะครับ Normal House นะครับ อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ติดกับศูนย์มาสด้านะฮะ หอพักเนี่ยครับ เราติดตั้งทั้งหมด สาม เค นะครับจำนวน หก แผ่นนะครับ ใช้อินเวอร์เตอร์ ไอ คิว เจ็ด เอ นะครับ เราสามารถที่จะลดค่าไฟได้ถึงเดือนละ สองพัน บาท อันนี้ขั้นต่ำนะฮะ ก็ติดกันกับหอพักเนี่ยก็จะเป็นบ้านพักของลูกค้านะครับ ก็ติดทั้งหมด ห้า เค นะครับ เก้า แผ่นประหยัดได้ถึง สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเลยนะฮะ วันนี้ครับเรามีโอกาสได้มาสัมภาษณ์ทางพี่แมวครับ เราทำการติดตั้งทั้งหมด สอง ที่ก็คือบ้านพัก แล้วก็จะมีหอพัก แล้วก็ทีเนี้ยผมจะจะสอบถามพี่แมวนะครับว่า
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกผลิตภัณฑ์ Enphase ครับที่มาติดตั้งภายในบ้านครับ
Enphase นี่คือเป็นผลิตภัณฑ์มาจากอเมริกา เท่าที่ search จาก Google แล้วก็ชอบระบบของ Enphase เพราะว่าเป็นการตัดไฟอัตโนมัติในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน เช่นไฟฟ้าลัดวงจร คืออันดับแรกเลยเลือกความปลอดภัย ก็เลยเลือก Enphase ในการใช้โซลาร์เซลล์ของบ้าน และอย่างหนึ่งของ Enphase นี่มันเป็นแผงโซลาร์เซลล์แต่ละแผงแยกการทำงานอิสระชอบตรงนี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถดูข้อมูลการใช้ไฟฟ้าจากแอปพลิเคชันของ Enphase เข้าใจได้ง่าย สามารถดู real time ได้ด้วย ชอบตรงนี้แอปพลิเคชันใช้การง่ายด้วยค่ะ ราคาของ Enphase นี่จะสูงกว่าอย่างอื่นนิดหน่อย แต่ว่าถือว่าคุ้มเพราะว่าระบบความปลอดภัยของ Enphase นี่แน่นอนกว่า
ใช่ครับ
ราคาจะค่อนข้างสูงไปนิดนึงจากยี่ห้ออื่น แต่มั่นใจของ Enphase ค่ะโอ้ยอีกอย่างหนึ่งบริการหลังการขายดีมาก แล้วก็การติดตั้งเก็บงานได้ดีเรียบร้อย แล้วมีปัญหาอะไรโทรติดตามทางคุณเอ็กซ์ได้ทันทีเลย ชอบตรงนี้ชอบบริการหลังการขายค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ช่องทางการติดต่อนะฮะ ติดต่อเบอร์มือถือผมได้โดยตรงเลยนะฮะ หรือว่าจะในเพจของบริษัท บี บี โซล่า คอร์ปอเรชั่น เลยครับ เราอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วครับ สามารถที่จะเข้าไป service ในภาคอีสานทั้งหมดเลย เพราะว่าเราจะมีทีม service ในส่วนหนึ่งด้วยครับ
ค้นหาตัวแทนจำหน่ายและติดตั้งทั่วประเทศไทยได้แล้วที่ เว็บไซต์ Enphase by Future Energy สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า ศูนย์ หก สาม แปด แปด แปด